เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 9 พฤศจิกายน 2568 อัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีสั่งเบรกขึ้นราคาน้ำตาลนะคะ ล่าสุดนายกชาวไร่อ้อยจังหวัดอุดรธานีลั่นต้องปรับขึ้นราคาน้ำตาล หลังนายกสั่งเบรกก่อนหน้านั้นนายกรัฐมนตรีสั่งให้ชะลอการปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย 3-4 บาทต่อกิโลกรัมที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.ได้ประกาศไปก่อนหน้านะคะนายกสมาคมชาวไร่อ้อยยืนยันความจำเป็นในการขึ้นราคาเนื่องจากชาวไร่เผชิญปัญหาผลผลิตตกต่ำจากโรคใบขาวระบาดและต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นชาวไร่อ้อยแสดงความผิดหวังต่อการตัดสินใจของรัฐบาลและต้องการเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงหากไม่สามารถขึ้นราคาได้ก็จะขอความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นแทนนะคะจากกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.ได้ประกาศเรื่องราคาน้ำตาลทรายภายในราชอาณาจักรเพื่อใช้ประกอบในการคำนวณราคาอ้อยและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายประจำฤดูการผลิตปี 2568/69 นะคะขึ้นราคาน้ำตาลทรายขาวเป็นกิโลกรัมละ 24 บาทจากเดิมกิโลกรัมละ 21 บาทและขึ้นราคาน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์เป็นราคากิโลกรัมละ 25 บาทจากกิโลกรัมละ 22 บาทโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เพื่อให้เป็นไปตามต้นทุนการผลิตและนำส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นมาคำนวณรายได้ให้ชาวไร่อ้อยคิดเป็น 50 บาทต่อตันอ้อยหลังจากนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งด่วนถึงกระทรวงอุตสาหกรรมให้สอน.ชะลอการขึ้นราคาดังกล่าวไว้ก่อนและให้กลับมาประกาศใช้ในราคาเดิมล่าสุดนายไพบูลย์ทิติศักดิ์นายกสมาคมชาวไร่อ้อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีนะคะก็ได้เปิดเผยว่าไม่มีสัญญาณบอกเหตุมาก่อนว่าจะปรับราคาน้ำตาลมารู้ตอนแรก 3 ทุ่มเมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งปรับราคาน้ำตาลขึ้นก็ดีใจจากนั้นไม่ได้ติดตามต่อจนตอนเช้าได้เห็นประกาศออกมาอีกฉบับดีใจเก้อกลับมาราคาเดิมเหมือนกับได้ฝันดีข้ามคืนไม่รู้มาก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่ามีเกมอะไรไม่แน่ใจได้ไปร่วมประชุมชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก็ได้พูดคุยกันบ้างต้องการจะเข้าไปพบนายกรัฐมนตรีเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงแต่ยังไม่มีการนัดหมายวันเวลาไม่รู้ว่าท่านจะให้เข้าพบหรือไม่ต้องเรียนว่าสถานการณ์อ้อยของประเทศไทยไม่ดีพื้นที่ภาคอีสานบางจังหวัดเช่นขอนแก่นกาฬสินธุ์อุดรธานีและใกล้เคียงมีปัญหาเรื่องโรคใบขาวระบาดผลผลิตออกมาต่ำกว่าปกติมาก ชาวไร่อ้อยขอให้รัฐบาลขึ้นราคาน้ำตาลมาหลายครั้ง ในรัฐบาลชุดที่แล้วขอให้ขึ้นกิโลกรัมละ 4 บาท รัฐบาลต่อรองให้ขึ้นกิโลกรัมละ 2 บาท และจากสถานการณ์ราคาน้ำตาลตลาดโลก ชาวไร่ก็ขอขึ้นราคาไปอีก กิโลกรัมละ 5 บาท จนไม่รู้มายังไงประกาศขึ้นราคาให้กิโลกรัมละ 3 บาท ตอนเช้าก็กลับมาราคาเดิมสำหรับการขึ้นราคาน้ำตาลทรายตามระบบชาวไร่จะได้ 70% โรงงานได้ 30% นอกเสียจากมีนโยบายอื่นในอดีตก็เคยให้ชาวไร่ 100% โดยนายไพบูลย์กล่าวอีกว่าชาวไร่มีความจำเป็นต้องได้เงินเพิ่มขึ้นจากการขึ้นราคาน้ำตาล ก็จะยังขอให้ปรับราคาขึ้นต่อไป หากไม่ได้ก็ต้องขอความช่วยเหลือกรณีอื่นอาทิขอเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสด หรือเงินช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ล่าสุดนายกชาวไร่อ้อยอุดรธานีลั่นต้องปรับขึ้นราคาน้ำตาลนะคะ หลังนายกรัฐมนตรีสั่งเบรกหรือชะลอการขึ้นราคาน้ำตาลไว้ก่อนนะคะ อัปเดตวันนี้ 9 พฤศจิกายน 2568